นี่จ้าแม่นุชสิถ่ายให้เบิ่งนี่นี่เห็ดหนังไก่หมู่บักใหญ่เลยจ้ะ เกิดเป็นแถวนี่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 เกิดเป็นแถวเรียงกันใส่ลายอยู่จ้ะเบิ่งแน่นี่ นี่นี่นี่อันนี้คือเห็ดหนังไก่จ้ะ คล้ายๆเห็ดไข่บ้านเฮานี่นี่นี่ ดอกอ่อนๆทั้งนั้นเลยเบิ่งแน่ เกิดเรียงกันสับลาบอยู่ตรงนี้จ้ะ นี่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 แม่นุชสิถ่ายให้เบิ่งเบิ่งแน่พี่น้อง นี่ หลังจากผิดหวังจากเห็ดเผิ่งมาเบิ่ง นี่ เต็มอยู่จ้ะ เห็ดหนังไก่ทั้งนั้นเลยนี่นี่นี่เขาจะเกิดเป็นหมู่อยู่แบบนี้ ดอกกำลังอ่อนๆเลยจ้ะนี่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 เห็ดหนังไก่นะคะหรือว่าพิกซบเนาะ นี่จ้ะนี่ นี่หลายขนาดนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งโอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนตื่นเต้นนี่ มีแต่ขายาวๆพี่น้องนี่นี่นี่ นี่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  มาพ้อหมู่หนึ่งนี่นี่นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้ง เบิ้งนำแม่นุชเนี่ย นี่นี่นี่เห็ดหนังไก่กำลังเกิ